สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครับสำหรับท่านที่มีภาวะกระดูกเข่าหักนะครับ อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่าเมื่อเรามีภาวะกระดูกเข่าหักแล้ว เราควรทำอย่างไรเพื่อให้กระดูกเข่านั้นติดเร็ว และกี่วันกระดูกถึงจะติด ควรทำและห้ามทำอะไร ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาแนะนำภาวะกระดูกเข่าหัก ตั้งแต่หักจนหายว่ากี่วันกระดูกติด ควรทำและห้ามทำอะไรครับ เรามาฟังกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ สำหรับความเข้มข้นของเนื้อหาในตอนนี้นั้น จะอยู่ที่ สี่ เต็ม สิบ ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่ สามารถเขียนคำถามลงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ คุณหมอจะมาตอบคำถามทุกวันศุกร์ครับ และเราก็ไปเริ่มรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับกระดูกหัวเข่าแตกร้าวนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วกระดูกของเข่าเรานั้นจะมีอยู่ สาม ชิ้นนะครับ ก็คือกระดูกต้นขาส่วนปลาย กระดูกขาส่วนต้น แล้วก็กระดูกลูกสะบ้านะครับ ในที่นี้เราจะพูดถึงในกระดูกขาส่วนต้นนะครับ หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า tibial plateau fracture นะครับ ซึ่งโดยปกติส่วนใหญ่แล้วกระดูกขาส่วนต้นหรือ tibial plateau เนี่ยครับในกลุ่มนี้ก็จะเมื่อเกิดการหักร้าวแล้วเนี่ยมักจะมีการเกิดหักร้าวที่รุนแรง แล้วก็ การแตกมักจะเข้าข้อนะครับ เพราะว่าเป็นบริเวณที่อยู่ในข้อเข่า โดยส่วนใหญ่แล้วอายุเฉลี่ยโดยส่วนใหญ่ที่จะเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ปี แต่ทั้งนี้ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ช่วงใหญ่ๆ คืออาจจะเป็นผู้ชายอายุประมาณ สี่สิบ ปีลงไป ซึ่งอุบัติเหตุมักจะเป็นอุบัติเหตุที่มีความรุนแรงสูงนะครับหรืออย่างในผู้หญิงจะเกิดในอายุประมาณ หกสิบห้า ปีถึง เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ความรุนแรงก็จะต่ำกว่าส่วนใหญ่เป็นการหกล้ม หรือการบาดเจ็บที่ทำให้รุนแรงน้อยกว่า แต่กระดูกของผู้หญิงโดยอายุขนาดนี้มักจะบางทำให้เกิดการบาดเจ็บ หรือการหักร้าวได้นะครับ โดยปกติแล้วกระดูกขาส่วนต้นเนี่ยจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ด้านในหัวเข่ากับด้านนอกหัวเข่า โดยส่วนใหญ่มักจะเกิดที่บริเวณด้านนอกเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านในประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเกิดสองฝั่งพร้อมกันเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยประมาณการนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับ การบาดเจ็บร่วมนอกจากกระดูกหักแล้วเนี่ย บริเวณตรงนั้นจะมีหมอนรองกระดูกนะครับ และมีเอ็นไขว้หน้านะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะมีการบาดเจ็บ ของหมอนรองกระดูกควบคู่ด้วยนะครับ โดยส่วนใหญ่อาจจะเป็นหมอนรองกระดูกด้านนอก ถ้าเกิดมีการแตกร้าวหรือหักด้านนอก แล้วก็จะมีการหมอนรองกระดูกด้านในบาดเจ็บจากกระดูกแตกหักด้านในนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่การแบ่งคร่าวๆของในตัวของกระดูก ร้าวและหักบริเวณ ขาส่วนต้นหรือ tibial plateau เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น หก แบบนะครับหรือแบ่งตาม Schatzker classification นะครับ ก็คือแบ่งออกเป็น หก แบบคร่าวๆนะครับ ครับแบบแรกก็คืออมีการแตก split หรือแตกออกด้านข้างนะครับ มักจะเกิดในผู้ป่วยอายุน้อย แล้วก็มีความแข็งแรงของกระดูกอยู่นะครับ แบบที่สองนะครับก็คือเป็นมีการแตกออกด้านข้าง และมียุบของกระดูกลงด้วยนะครับ แบบนี้จะพบได้บ่อยที่สุดนะครับ แบบที่สามนะครับก็คือจะมียุบอย่างเดียว มักจะเกิดจากการกระแทกและยุบลงไป มักจะเกิดในผู้สูงอายุที่มีกระดูกบางนะครับ กระดูกพรุนหรือบางด้วยนะครับ ในแบบที่สี่ก็คือเป็นแบบแตกเข้าด้านในนะครับ แบบนี้ถ้าอุบัติเหตุรุนแรงอาจจะทำให้เกิดมีการบาดเจ็บของเอ็นด้านใน หรืออาจจะมีเส้นเลือดหรือเส้นประสาทอักเสบได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดความรุนแรงสูงนะครับ แบบที่ห้าคือแตกสองฝั่งนะครับ อาจจะมีเหลือตรงกลางไว้อยู่นะครับ ส่วนแบบที่หกก็คือมีการแตกร่วมไปถึงกระดูกด้านล่างที่มาด้วยนะครับ จะเป็นกระดูกขาส่วนต้นด้วยนะครับ ก็คือมีแตกทั้งในเข่าและแตกลงมาด้านล่างถึงกระดูกขาด้วยครับผม ลักษณะนี้จะมีการอักเสบของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันสูงมากนะครับสำหรับการรักษานะครับ มีทั้งแบบทั้งไม่ผ่าตัดและแบบผ่าตัด ซึ่งหลักการในพิจารณาหลักๆนะครับ หนึ่ง เราจะดูสิ่งที่เรียกว่าโครงสร้างของกระดูกว่าผิดรูปมากเพียงใดนะครับ และมีการแตกเข้าข้อแล้วมีการแยกของตัวกระดูกในข้อกี่มิลลิเมตรนะครับ อันที่สองคือดูความมั่นคง ของตัวข้อเข่านะครับ หรือกระดูกด้วยนะครับ ถ้ามีความไม่มั่นคงสูงเนี่ยเราอาจจะต้องยึดของเหล็ก แล้วก็อาจจะต้องซ่อมเอ็นในในส่วนที่บาดเจ็บนะครับ เพราะว่าในกระดูกเข่าหรือตัวที่เป็นกระดูกขาส่วนต้นเนี่ย การบาดเจ็บจะไม่ได้อยู่ที่กระดูกอย่างเดียวในบางรายนะครับ อาจจะอยู่ที่เอ็นรอบเข่าหรือหมอนรองกระดูกฉีกขาดด้วยเนี่ย ถ้ามีความไม่มั่นคงและการบาดเจ็บสูงเนี่ย อาจจะต้องมีการซ่อมในตัวของอ่าตัวเอ็นยึดรอบข้อร่วมกับกระดูกด้วยนะครับ ซึ่งทั้ง alignment ก็คือรูปทรงหรือการผิดรูปของกระดูก และความมั่นคงเนี่ยเป็นสองปัจจัยหลักที่จะเป็นพิจารณาในการรักษานะครับ แต่รายละเอียดอื่นๆ ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะบุคคลในแต่ละบุคคลว่าจะต้องรักษาอะไรเพิ่มหรือวิธีไหนที่จะรักษาได้ดีสำหรับสำหรับบุคคลนั้นนะครับสำหรับวิธีแรกนะครับ คือวิธีการไม่ผ่าตัดหรือวิธีการดึงเข้าแล้วก็ให้อยู่นิ่งให้ใส่อุปกรณ์เพื่อยึดนิ่งไว้นะครับ มักจะใช้ในเคสที่มีอาการบาดเจ็บที่ไม่รุนแรง แล้วก็ในคนไข้ที่ไม่แคนดิเดตในการผ่าตัด แล้วก็อาจจะมีในกระดูกมีการเคลื่อนตัวเล็กน้อยนะครับ ในลักษณะนี้การรักษาหรืออาจจะใส่เฝือกยาว หรืออาจจะใส่ตัวในกลุ่มของ Hinge Knee Brace หรือว่าเป็นตัว Knee Slap เพื่อล็อกการเคลื่อนไหวและไม่ไม่ลงน้ำหนักในช่วงกระดูกที่ยังไม่ติดนะครับ ลักษณะอุปกรณ์จะเป็น พี ที บี Cast หรือว่า Patella Tendon Bearing Cast นะครับ ก็คือเป็นเฝือกที่ล็อกตรงบริเวณเข่า หรือว่าจะเป็นตัว Hinge Knee Brace หรือว่า Knee Slap เพื่อล็อกการเคลื่อนไหวนะครับ ควบคู่กับการใช้ตัวประคองจะเป็นตัว Forearm Crutch เพื่อลดการเคลื่อนไหวหรือว่าการลงน้ำหนักของตัว ขานะครับ เพราะว่าช่วงแรกที่เราลงน้ำหนักไม่ได้เนี่ยต้องมีตัวอุปกรณ์ประคองก่อนนะครับ ในส่วนของการผ่าตัดนะครับ ก็จะพิจารณาในเคสที่มีการเคลื่อนของกระดูกสูง และมีไม่มีความไม่มั่นคงสูงนะครับ โดยปกติการผ่าตัดก็จะแบ่งออกเป็นสองหลักใหญ่ๆ คือการดามเหล็กด้านนอกกับการดามเหล็กด้านในนะครับ การดามเหล็กด้านนอกมักจะใช้ในเคสที่มีการบาดเจ็บสูงมากร่วมกับ มีการบาดเจ็บของตัวกล้ามเนื้อเอ็น และเส้นประสาทที่เกิดการบาดเจ็บสูง หรือมีการหักกระดูกแบบเปิดก่อนนะครับ เพื่อให้ร่างกายได้พัก แล้วเมื่ออาการดีขึ้นเนี่ยค่อยปรับมาเปลี่ยนดามเหล็กด้านใน หรือถ้าดีขึ้นบ้างเนี่ยอาจจะจบด้วยวิธีดามเหล็กด้านนอก แต่โดยส่วนใหญ่มักจะต้องปรับมาดามเหล็กด้านในหลังจากที่กล้ามเนื้อหรือกระดูก หรือเนื้อเยื่อด้านนอกเนี่ยบาดเจ็บน้อยลงแล้วนะครับ ส่วนดามเหล็กด้านในนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าบาดเจ็บที่ด้านในหรือด้านนอก การดามเหล็กหรือดามสกรูนั้น ก็จะขึ้นอยู่กับว่ากระดูกนั้นชิ้นนั้นใหญ่หรือเล็กขนาดไหนนะครับ และรูปทรงแบบใด โดยส่วนใหญ่เราก็จะแบ่งออกเป็นด้านในด้านนอก ด้านหลังนะครับ ซึ่งการถ้าเกิดในกระดูกที่ชิ้นไม่ใหญ่มาก เราอาจจะใช้การยึดด้วยสกรู ส่วนในกระดูกที่ชิ้นใหญ่ขึ้นมา เราอาจจะใช้เหล็กหรือว่าในตัวของกระดูกดามเหล็กตามรูปแบบของกระดูกที่หักทั้งด้านในด้านนอกและด้านหลังครับ ในส่วนของกระดูกขาส่วนต้นหรือ tibial plateau ร้าวหรือหักเนี่ย เราพยากรณ์ไว้ส่วนใหญ่ในเคสที่ปกติเนี่ยมีรูปทรงปกติ แล้วก็มีการบาดเจ็บที่ไม่รุนแรงเกินไป และไม่มีภาวะโรคประจำตัวที่สูงเกินไป ความคาดหวังในกระดูกติดอาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง อาทิตย์นะครับ ส่วนในกลุ่มของอาการฟื้นฟูเนี่ยเราจะคาดหวังที่ประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบ อาทิตย์ครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะกระดูกเข่าหัก สามารถลองใช้วิธีการเหล่านี้ดูได้นะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการซื้ออุปกรณ์เช่น Knee Slap หรือ Forearm Crutch นั้น เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้ครับ และหากท่านใดนะครับต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับทั้งนี้นะครับถ้าหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยครับ ส่วนท่านใดนั้นอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ